จำไว้ใช้ใน Japan อี พี ที่หนึ่ง เรามาจำคำศัพท์และประโยคจำเป็นเอาไว้ใช้ในประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งค่ะ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเราจะมาดูกันเรื่องของ อันนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยนะคะ เรื่องตัวเลข เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองใช่ไหมเวลาจะจับจ่ายใช้สอยนะคะ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับวันเวลาหมายเลขต่างๆนะคะ เราจะต้องเจอแน่นอน เพราะฉะนั้นมาจำตัวเลขภาษาญี่ปุ่นเอาไว้ใช้ในการท่องเที่ยวหรือว่าไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นก็ได้นะคะ แต่ก่อนจะไปฟังนะคะ ออยเซนเซขอแชร์เทคนิคในการจำคำศัพท์นิดนึง ระหว่างที่เซนเซออกเสียง อยากที่จะให้น้องๆออกเสียงตามด้วยนะคะ รอบแรกนะ ฟังเซนเซออกเสียงแล้วก็ออกเสียงตาม สายตาเราดูที่ไหนคะ เฮ้ยไม่ได้ดูที่หน้าเซนเซนะ เออไม่ต้องมองหน้าเขาก็ได้นะคะ มองตรงนี้นะคะ เซนเซจะทำสไลด์ขึ้นไว้ให้ เวลาที่หนูฟังออกเสียงตาม ตามองตัวเลขไปด้วยเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราจดจำตัวเลขได้โดยทันทีเลยนะคะ เออไม่เชื่อลองดูนะ ทำแบบนี้หนึ่งรอบหรือสองรอบนะคะ ส่วนรอบที่สามเราอาจจะฟังอย่างเดียวแล้วก็นึกตัวเลขตามในหัวเอาเองก็ได้นะ เออ อันนี้ฝากเคล็ดลับเอาไว้นะคะ อ่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ เลขที่ออกแทนแทนอิจิ นิ ซัง ยง ชิ โก โรคุ นานะ ชิจิ ฮาจิ คิว จู เป็นไงคะ เลขหนึ่งถึงสิบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้กดย้อนกลับไปฟังใหม่อีกหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้นะคะ ถ้าจำได้แล้วเราไปต่อหลักสิบกันเลยค่ะ การพูดเลขหลักสิบเนี่ยง่ายมากค่ะ เราเอาตัวเลขแรกนะ เวลาเราพูดภาษาไทย สิบเอ็ด ใช่ไหม สิบ ก็คือ จู เอ็ด ของเรานะคะ เราเปลี่ยนจาก สิบเอ็ด เป็น สิบเอ็ด ใช่ไหม แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้า สิบเอ็ด ก็คือ จูอิจิ ได้เลย แล้วก็ต่อไปได้เรื่อยๆเลย โอเคไหม เราไปฝึกกันเลยค่ะ จู นิจู ซังจู ยงจู โกจู โรคุจู นานาจู ฮาจิจู คิวจู ฮยาคุ หลักสิบก็ไม่ยากนะคะ ใครยังจำตัวเลขหนึ่งถึงสิบไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราฝึกต่อหลักสิบเนี่ย ก็จะทำให้เราจำได้แม่นขึ้น โอเคไหม ก่อนที่จะไปต่อหลักร้อยนะคะ เซนเซขอทำแบบฝึกหัดนิดนึง เรามาทายกันนะคะ เป็นเกมตอบคำถามสนุกๆเนาะ น้องๆสามารถพิมพ์คำตอบมาได้ในคอมเมนต์นะคะ หรือว่าจะหากระดาษมาแอบเขียน แล้วก็เช็คคำตอบเช็คคะแนน คอมเมนต์มาบอกเซนเซนะว่าหนูได้กี่ข้อได้กี่คะแนนนะคะ เซนเซอยากจะถามว่าเลขที่ออกตันทันแทนตัวนี้นะคะ พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร อ่า ใครจำตัวเลขหนึ่งถึงสิบได้แล้วสบายมากเลย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองคิดดูนะ เฉลยค่ะเราจะบอกว่าสามสิบห้าง่ายมากเลยค่ะเราก็พูดสามก่อนสามคืออะไรจำได้ไหมเอ่ยสร้างสิบล่ะจูห้าล่ะโกซังจูโกได้ไหมใครตอบว่าซังจูโกได้ไปเลยนะคะหนึ่งคะแนนติ๊กคะแนนของตัวเองไว้นะคะแล้วเดี๋ยวรวบรวมคะแนนแล้วก็เอามาอวดเพื่อนๆกันนะใต้คอมเมนต์พิมพ์มาได้เลยนะคะต่อไปค่ะเลขท้ายสองตัวค่ะ เลขท้ายสองตัวรางวัลที่สองนะคะเอออันนี้ยังไม่มีรางวัลนะเสียดายไม่ใช่คลาสสดนะคะถ้าเป็นไลฟ์สดนะก็จะได้มีรางวัลมาแจกกันนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีรางวัลอะไรนะคะแต่คอมเมนต์มาให้เซนเซเซนเซก็จะแจกหัวใจไปคนละหนึ่งดวงโอเคไหมอ่ะเลขท้ายสองตัวรางวัลที่สองนะคะทันทันทัน เลขอะไรคะ เออพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า แปดสิบสี่เออแปดสิบสี่นะเป็นการทบทวนตัวเลขไปในตัวด้วยนะคะแปดสิบสี่เรียกว่าอะไรเอ่ยภาษาญี่ปุ่น แปดฮาจิ จู ยองเออฮาจิจูยองนะคะฮาจิจูยองเลขสี่เมื่อกี้เซบอกว่ามีสองเสียงใช่ไหมก็คือคำว่ายองกับชิแต่ว่าเวลานับตัวเลขที่แบบขึ้นหลักสิบหลักร้อยแล้วนะคะก็จะนิยมใช้ยองฮาจิจูยองฮาจิจูยองนะคะใครตอบถูกข้อนี้ก็ได้คะแนนไปเลยอีกหนึ่งคะแนนอ่ารวมคะแนนของตัวเองไว้นะคะฮาจิจูยองโอเคมีแบบฝึกหัดอีกไหมอ่ะมีอีกหนึ่งข้อนะคะรางวัลที่สามมีให้สามรางวัล เลขที่ออก เออ เก้าสิบเจ็ดอ่าเก้าสิบเจ็ดจำเลขเก้ากันได้ไหมเอ่ย คิว จู นั่นน่ะอ่านะคะคิวจูนั่นน่ะเก้าสิบเจ็ดนะคะ อ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าคิวจูนั่นน่ะโอเคไหมใครตอบข้อนี้ถูกก็ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะคะรวมคะแนนเอาไว้นะต่อไปเราจะไปหลักร้อยกันค่ะฮิยคุ นิฮิยคุ ซัมบยคุ ยองฮิยคุ โกฮิยคุ โดบยคุ นานะฮิยคุ ฮับยคุ คิวฮิยคุ เซ็งอ่าเป็นยังไงคะสังเกตไหมว่ามันจะมีอะไรแตกต่างจากพวกค่ะ เออจะมีบางข้อใช่ไหมที่เซนเซทำสีไว้แตกต่างจากเพื่อนอ่ะเรามาดูกันนะคะมีตัวไหนบ้างคือหลักการก็คล้ายๆหลัก สิบเมื่อกี้ที่เราเรียนไปนะหลักร้อยเนี่ยก็คือพูดเหมือนภาษาไทยเลยเพียงแต่ว่ามันจะมีบางตัวที่เปลี่ยนเสียงน้องๆถ้าจำตัวเลขหนึ่งถึงสิบได้แล้วสบายมากเราจำแค่เสียงที่เปลี่ยนไปเท่านั้นเองโอเคไหมตัวที่เปลี่ยนเสียงก็คือเลขสามร้อยค่ะเลขหนึ่งร้อยก็ ใช้เฮียคุอย่างเดียวไปเลยเนาะส่วนสองร้อยเอาเลขสองมาบวกกับร้อยก็คือนี่เฮียคุแต่สามร้อยเนี่ยเอ่อคำว่าสามก็คืออะไรคะสั่ง มาบวกกับเฮียคุคนญี่ปุ่นเขารู้สึกว่าพูดยากไงเหมือนคล้ายๆคนไทยรู้สึกว่าสิบ หนึ่ง หรือ สิบเอ็ด มันพูดยาก บางท้องถิ่นก็จะพูดว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด เคยได้ยินไหมเคยได้ยินใครพูดว่า สิบเอ็ดไหมเออเพราะว่าไอ้ตัวบอใบไม้เนี่ยมันเชื่อมกับตัวต่อไปได้พอดีไงเออนะคะ เพราะฉะนั้น ของญี่ปุ่นก็มีเหมือนกัน แต่เขามีเป็นหลักการนะเออมีเป็นหลักการเลยแล้วค่อยๆมาดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง อ่าไม่ใช่ สิบเอ็ด เท่าไหร่นะสามร้อยซังบวกเฮียคุเป็นซังเฮียคุไหมถ้าออกเสียงแบบนี้จะไม่เหมือนคนญี่ปุ่นนะคะคนญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าซัมเบียคุ ซัมเบียคุโอเคไหมเออออกเสียงให้เหมือนชาวญี่ปุ่นเนียนๆนะคะออกเสียงว่าซัมเบียคุดีกว่าเซนเซแต่ถ้าหนูบอกซังเฮียคุนี้ได้ไหมอืมคนญี่ปุ่นก็เข้าใจนะคะแต่แกไม่รู้สึกว่ามันพูดยากๆหรอ พูดยากไหมอะซังเฮียคุอย่างเงี้ยเออนะคะออกเสียงแบบคนญี่ปุ่นเลยเป็นไรคะซัมเบียคุซัมเบียคุอ่ะจำนะตัวนี้ซัมเบียคุนะอีกตัวหนึ่งก็คือคำว่าหกร้อยโรคุเฮียคุอืมคนญี่ปุ่นบอกว่าพูดยากว่าแกพูดเป็นโรเปียคุดีกว่าอ่าจำด้วยนะคะหกร้อยโรเปียคุอีกตัวนึงค่ะแปดร้อยฮัจิบวกเฮียคุอันนี้เรายังรู้สึกว่ายากเลยเนาะฮัจิเฮียคุฮัจิอืมยากนะคะเอาเป็นฮับเปียคุ ฮับเปียคุลองฝึกออกเสียงด้วยนะอย่าลืมนะคะส่วนตัวเลขอื่นๆก็ไม่มีการเปลี่ยนเสียงหนูสามารถที่จะบวกต่อๆกันไปได้เลยโอเคไหมเลขหลักร้อยจบแล้วนะเออแต่ก่อนที่จะไปหลักพันมีแบบฝึกหัดมาให้เหมือนเดิมค่ะเออแบบฝึกหัดเลขท้ายสามตัวแล้วนะคะ เตรียมสมุดปากกาโน้ตคะแนนตัวเองเอาไว้ดีๆนะคะจะได้แชร์คะแนนมาอวดเพื่อนๆนะคะ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะ เลขที่ออกเฮ้ยแกอย่าเอาไปแทงจริงๆนะ ถ้าถูกหรือไม่ถูกขึ้นมาเซเซไม่รู้ด้วยจริงๆนะอันนี้เป็นการเรียนการสอนนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะเอออันนี้ขำๆนะเลขท้ายสามตัวที่ออกก็คือสามร้อยยี่สิบอ่าสามร้อยยี่สิบนะเราจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงนะคะสมมติว่าไป ประเทศญี่ปุ่นแล้วอะเราอยากพูดเรื่องราคานะเรื่องจำนวนเงินสามร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยเราจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นยังไงอ่ะมาฝึกกันนะคะสามร้อยเนี่ยเป็นตัวที่ พิเศษในการออกเสียงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอามาฝึกกันนะคะจะได้ไม่ลืมเราพูดคำว่าสามร้อยก่อนสามก็คือซังแต่ว่าสามไปบวกกับร้อยมันจะต้องเปลี่ยนเสียงเป็นซัมเบียคุใช่ไหมอ่ะก็จะได้ซัมเบียคุได้ไหมซัมเบียคุยี่สิบนะคะยี่ยี่คืออะไรคะเซนเซยังไม่เคยเรียนเลย ยี่มันก็คือสองอ่ะลูกเออก็จะได้เป็นอะไรคะนิใช่ไหมจูซัมเบียคุนิจูใครได้แบบนี้บ้างอ่าบวกคะแนนไปให้อีกหนึ่งคะแนนนะคะใครถูกต้องก็ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนซัมเบียคุนิจูสาม ร้อยยี่สิบ เอาอีกเอาอีกฝึกอีกนะคะเลขท้ายสามตัวรางวัลที่สองนะคะเก้าร้อยห้าเออ ลองตอบกันดูนะเก้าร้อยห้าเออเก้าร้อยห้า ได้ไหมเอ่ยคำว่าศูนย์นะคะหนูจะต้องพูดว่ายังไงคะเดี๋ยวเซนเซจะเอาไปเฉลยท้ายคาบนะคะว่าเลขศูนย์ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรแต่ว่าในที่นี้เราจะบอกว่าเก้าร้อยห้าเราไม่ต้องพูดคำว่าศูนย์ใช่ไหมภาษาไทยไม่ได้พูดเก้าศูนย์ห้านี่เออเป็นเป็นราคาค่ะเราบอกว่าเก้าร้อยห้า เออเพราะฉะนั้นเลขศูนย์หนูก็ตัดไปก่อนยังไม่ต้องคิดมากลูก นะยังไม่ต้องคิดมากเราพูดว่าเก้าร้อยห้าเนี่ยเราจะพูดยังไงไม่ต้องตกใจนะคะค่อยๆไปเก้าร้อยมีเปลี่ยนเสียงไหมไม่มีเออเพราะฉะนั้นเราก็พูดว่า Q ได้เลยนะคะ Q หกอ่าเก้าร้อยใช่ไหม Q หก บวกกับอะไรอ่ะหลักสิบไม่มีเราก็ไม่ต้องพูดห้าได้เลยนะคะ Q หกก็ได้แบบนี้ไหม Q หกก็หมายความว่าเก้าร้อยห้านั่นเองนะคะใครตอบถูกก็ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนโอเคไหมใครยังไม่ได้สักคะแนน ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปนะลูก ใครได้แล้วลุยต่อเลยค่ะหลักพันเซ็ง นีเซ็ง ซังเซน ยงเซน โกเซน โดคุเซน นานาเซน ฮัตเซน คิวเซน อิจิมัง หลักพันเนี่ยก็มีตัวที่เซนเซเน้นเป็นพิเศษอีกใช่ไหมเออหลักพันมีการเปลี่ยนเสียงด้วยเหมือนกันนะคะตัวเลขเอาไปบวกกับเส้นก็จะได้เป็นกี่พันกี่พันตามที่เราต้องการนะคะแต่ว่าตัวเลขที่ต้องระวังก็คือเลขสามอ่าสร้างเนี่ยมันทำให้ตัวเซนเนี่ยกระเทือนค่ะ กระเทือนยังไงมันจะมีเสียงเต็งๆเข้ามาด้วยเออซังเซนนะซังเซนเออจะออกเป็นเสียงสั่นนะคะใครที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องตัวอักษรที่ดังนะเสียงขุ่นคืออะไรคะเสียงสั่นคืออะไรคะเราไม่ต้องคิดมากก็ได้นะคะถ้าเราพูดซังเซนซังเซนอย่างนี้เซนเซว่าคนญี่ปุ่นก็เข้าใจนะแต่ว่าถ้าจะเอาให้เนียนๆเหมือนคนญี่ปุ่นสั่นด้วยลูกซังเซน ซังเซนแบบนี้นะ เอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะซังเซนซังเซนสามพันมีอีกอันนึงที่ต้องเปลี่ยนนะคะถ้าไม่เปลี่ยนคนญี่ปุ่นอาจจะตกกระใจก็ได้นะว่าเออยังไงนะแต่เซคิดว่าเขาเข้าใจแหละแต่เขาจะอาจจะแบบ ถ้าหนูพูดฮัจจิบวกเซนน่ะมันก็คือ แปดพัน ใช่ปะแต่ว่าธรรมชาติของคนญี่ปุ่นนะลูกเขาชินกับคำว่าฮัสเซนฮัสเซนแปดพัน หกพัน ไม่เปลี่ยนหรอคะเซหลักร้อยยังเปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยน หกพัน หลักหักหลักพันไม่เปลี่ยนโอเคปะสบายเลยจำแค่ แปดพัน เท่านั้นฮัสเซนหนูลองพูดฮัจจิเซนก็ได้อะมันแปลกๆอะฮัจจิเซนฮัสเซนเออฮัสเซนนะคะ แปดพัน โอเคไหมได้ไหมมีแบบฝึกหัดอีกไหมคะเซนเซ มีให้อีกนะคะ วันนี้ดูคลิปนี้จำตัวเลขได้เลย ใครยังไม่เคยเรียนมาเรื่องตัวเลข เขียนตัวอักษรฮิรางานะคาตาคานะไม่ได้ก็จำตัวเลขได้ หนูสามารถเขียนเป็นคาราโอเกะไว้ได้นะคะ ใครที่รีบใช้ภาษาญี่ปุ่นในการท่องเที่ยวในการไปทำงานด่วนจีเนี่ยสามารถเขียนเป็นคาตาคานะไว้ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่คาตาคานะดิ ตัวภาษาคาราโอเกะกำกับเสียงอ่านเอาไว้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นไปยาวๆ แนะนำว่าคาราโอเกะอย่าใช้นะ เออ หัดเรียนตัวฮิรางานะคาตาคานะ แนะนำคอร์สหนึ่งศูนย์หนึ่งของออยเซนเซนะคะเป็นคอร์สเรียนฟรีทาง
ดาวน์โหลดได้เป็น PDF ฟรีนะคะแล้วก็เอ่อ
YouTube ก็มีใน Facebook Group กลุ่มเรียนภาษาญี่ปุ่น
เอ่อ รูปเล่มให้ด้วย อันนี้ลงสองเล่ม
กลุ่มภาษาญี่ปุ่นสำหรับผู้เริ่มต้น ในนั้นก็มีเป็นคู่มือเอาไว้ให้น้องๆได้ศึกษาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ศูนย์น่ะตั้งแต่ศูนย์จนถึงเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะ โอเคไหมฝากไว้ด้วยนะคะ คอร์สหนึ่งศูนย์หนึ่ง คอร์สนี้เซนเซมีเอกสาร PDF แจกฟรีด้วยนะคะ เรียนฟรีแล้วยังมีเอกสารแจกฟรีด้วยนะคะ ใครที่อยากได้เป็นรูปเล่มเซนก็มีบริการนะ บริการปริ้นเป็นรูปเล่มไว้ให้ แต่ว่าอันนี้มีค่าปริ้นแล้วก็ค่าขนส่งนิดนึงนะคะเอ่อราคาเท่ากับชื่อคอร์สเลยหนึ่งร้อยหนึ่งบาท ใครสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะคะ อันนี้สำหรับผู้เริ่มต้นเลยไม่เคยเป็นเลยนะ อยากจะอยู่กับภาษาญี่ปุ่นไปนานๆ แนะนำเริ่มฝึกเขียนตัวอักษรฮิรางานะคาตาคานะจากคอร์สนี้ได้เลยนะคะ โอเคกลับมากลับมาใครที่แบบว่ายังไม่เขียนยังไม่เขียน เดี๋ยวจำเอาไปใช้ก่อนเลย เอาแบบด่วนจีเลยก็มาต่อกันนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ เลขท้ายสี่ตัวมีไหม <laughs> อ่ะก็เป็นแบบฝึกหัดของเราก็แล้วกันนะคะเอ่อข้อไหนแล้วเนี่ยมีข้อข้อที่เจ็ดแล้วไหมอืมนะคะข้อที่เจ็ดนะคะคะแนนที่ข้อที่เจ็ดนะคะเลข สี่พันแปดร้อยหกสิบ ค่ะ เออ โอ้ย เริ่มเยอะแล้วนะคะ ตั้งสตินะลูก เราจะบอกว่า สี่พันแปดร้อยหกสิบ ตัวเลขอันนี้เซสมมุติขึ้นมานะคะ อยากจะใช้ตัวเลขที่แบบ เออ หลากหลาย อยาก <laughs> จะใช้ตัวเลขหลากหลายเพื่อเป็นการฝึกในการจดจำตัวเลข สี่พัน ค่ะ ยองเซนไม่มีเปลี่ยนใช่ไหมสี่ก็ยองนะยองเซนแปดร้อย แปดร้อย ตรงนี้มีมีเน้นไว้ด้วยใช่ไหมออกเสียงพิเศษก็คือฮับเปียคุฮับเปียคุแปดร้อยถ้าหัดเซนแปดพันนะคะลูกเออแปดทั้งร้อยทั้งพันก็เปลี่ยนหมดนะคะหัดเซนฮับเปียคุแต่อันนี้แปดอยู่หลักร้อยเราต้องบอกว่าอะไรคะฮับเปียคุเหลือหกสิบเราต้องพูดว่าอะไรโรคุจูทั้งหมดค่ะช้าๆยองเซนฮับเปียคุโรคุจูใครได้แบบนี้ได้ไปเลยอีกหนึ่งคะแนนนะคะรวมคะแนนไว้ได้เลย ข้อต่อไปค่ะ หนึ่งพันห้าสิบ เออ หนึ่งพันห้าสิบ มันมีเลขศูนย์เราไม่ต้องไปกังวลนะคะ เลขศูนย์ก็คือหลักนั้นอะมันไม่มีตัวเลขเราก็พูดข้ามไปเลย เราจะบอกว่า หนึ่งพันอะหลักร้อยเราไม่มีอ่ะ หนึ่งพัน เราได้ละเซนหลักร้อยไม่มีก็ไม่ต้องพูดละ เหลือห้าสิบใช่ป่ะ หนึ่งพัน เซนไง ห้าสิบโกจูอ่า เส้นโกจูเส้นโกจูก็จะเป็น หนึ่งพันห้าสิบ ใครตอบแบบนี้ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะ พอแล้วมั้งเนาะ หลักพันฝึกกันแค่สองข้อ เซนเซว่าถ้าใครตอบได้เนี่ยสามารถที่จะอยู่ญี่ปุ่นได้สบายนะคะ คิดเงินดูเวลาได้สบายเลย เพราะว่าตัวเลขเราคล่องแล้วนะคะ ฝึกให้คล่องไปอีกนะคะ อยากซื้อของแพง อยากซื้อของหลักหมื่นเยน เออ เราต้องพูดหลักหมื่นให้ได้ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าหลักหมื่นจะพูดว่ายังไงได้บ้าง อิจิมัง นิมัง ซัมมัง ยงมัง โกมัง โดคุมัง นานามัง ฮาจิมัง คิวมัง หลักหมื่นนี่ง่ายแทบจะอยากข้ามไปเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนเสียงเลยลูก หลักร้อยมีเปลี่ยนเสียงใช่ไหมหลัก หลักพันก็มีเปลี่ยนเสียง แต่หลักหมื่นเนี่ยเราจะพูดว่ากี่หมื่นกี่หมื่น เราก็เอาตัวเลขนั้นบวกกับคำว่า มัง ไม่มีเปลี่ยนเสียงด้วย โอเคไหมข้ามไปเลยได้ไหม ข้ามไปเลยเนาะ เออ ส่วนหลักแสน หลักแสนเนี่ยนะคำว่าแสนในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้คำว่าจูมัง สังเกตว่า มันเอาสิบหมื่นมาใช้นี่ถูกไหมจูก็คือสิบมังคือหมื่น จูมังก็คือหนึ่งแสน เราจะสับสนตรงนี้ค่ะ เราจะสับสนตรงนี้ เอ่อถ้าเราบอกว่า สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน ไม่สับสนหรอก เพราะว่ามันก็คือเอาตัวเลขมาบวกกับ จูมังเอ่อถ้าเราบอกว่า สองแสน เราก็จะเป็น ยี่สิบหมื่นถูกไหมอ่ะสองแสนคือ ยี่สิบหมื่นแล้วก็บอกว่านิจูมังนิจูมัง สามแสนซังจูมังแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราจะสับสนตรงที่ถ้ามันมาแบบแสนไม่ถ้วนล่ะเซนเซ เอออย่างหนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนเนี่ยพูดได้แล้ว แต่ถ้าแสนไม่ถ้วนอ่ะแสนมีเศษอ่ะมีเศษหมื่นอ่ะหนูจะพูดยังไงอย่างเช่นเอาอะไรดี อันนี้ไม่ได้ทำสไลด์มานะคะ <laughs> เอากลางอากาศเลยแล้วกัน เอาเท่าไหร่ดี สองแสนห้าแล้วกัน เออสองแสนห้าถ้าสองแสนเนี่ยคือนิจูมังถูกไหมเออเราจะบอกว่านิจูมังก็ ก็สองแสนห้าไม่ดิถ้าเราจะบอกว่าสองแสนห้าก็นิจูถ้าเราจะบอกว่าสองแสนก็นิจูมังไปเลยแต่มันมีเศษอีก ห้าหมื่นนะคะเซหนูจะเอา ห้าหมื่น ไปแปะไว้ตรงไหนน้องๆบอกว่าเราก็เอาคำว่าโกมังต่อไปเลยไหม เออระวังดีๆนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะมีสองมังใช่ไหมอันนี้ผิดค่ะอืมหนูจะไม่ได้ สองแสนห้าหมื่น ถ้าหนูบอกว่านิจูมังโกมังแบบนี้ <laughs> คือผิดนะคะมันจะต้องมีมังเดียวสิเอ่อเอาแบบนี้ก็ได้ถ้าใครกลัวสับสนนะคะให้หนูแบ่งท้ายนับจากท้ายไปสี่ตัวแล้วก็ขีดเส้นแบ่งเอาไว้ข้างหน้าเหลือเท่าไหร่หนูพูดเลขนั้นข้างหน้าเนี่ยหนูต้องพูดว่าเลขยี่สิบห้าถูกไหมเพราะฉะนั้น สองแสนห้าหมื่น เราจะพูดว่าอะไรคะ อ่าเอาเลขยี่สิบห้า มาบวกกับมังเส้นตรงนี้ที่เราแบ่งเอาไว้เป็นเส้นเตือนสตินะคะให้เราพูดคำว่ามังอย่าลืมพูดคำว่ามังด้วยเดี๋ยวมันไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น ถ้านิจูโกะจบก็เจ๊งนะคะขาดทุนนะคะเราต้องบอกว่า สองแสนห้าหมื่น นะ สองแสนห้าหมื่น เราต้องบอกว่าอะไรคะลูก นิจูโกะมังเออนิจูโกะมังคือยี่สิบห้าหมื่นไง นะคะยี่สิบห้าหมื่นระวังดีๆนะเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดมาให้ทำนะคะแต่ก่อนไปทำแบบฝึกหัดเซนเซแถมหน่วยนะคะหน่วยเงินนะคะเวลาเราไปญี่ปุ่นเราจะใช้หน่วยเงินเยนนะหน่วยเงินเยนเราจะบอกว่า สองแสนห้าหมื่น เยนคำว่าเยนต่อท้ายไปเลยไหมนิจูโกมังเยน เอ่อคนญี่ปุ่นที่ไหวพริบดีเขาอาจจะเข้าใจก็ได้นะคะแต่ว่าเอาจริงๆเอาให้เนียนๆดีกว่าไหมเอาให้เนียนๆเหมือนคนญี่ปุ่นออกเสียงว่าเอ็ง เอ็งนะคะเอ็ง เอ๊ะเอ็งนะคะเอ็งนะคะเราจะเจอตัวนี้เขียนในพันธบัตร ของเงินญี่ปุ่นหรือว่าเขียนในเหรียญนะคะอันนี้อ่านว่าเอ็งนะคะเอ่อถ้าเราบอกว่า สองแสนห้าหมื่น เยนเนี่ยเราก็ใส่เอ็งเข้าไปต่อท้ายได้เลยนะคะ สองแสนห้าหมื่น เยนนะคะนี่จูโกมังเอ็ง โอเคไหมเออส่วนถ้าเป็นบ้านเราล่ะเออถ้าเราเออมีเพื่อนญี่ปุ่นมาซื้อของบ้านเราซื้ออะไร สองแสนห้าหมื่น บาทดีอะอืมแล้วแต่แต่ว่าเราจะบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะเราก็เอาคำว่าบาจึนะคะบาจึอันนี้เป็นหน่วยเงินบาท เออหน่วยเงินบาทแต่คนญี่ปุ่นไม่ออกเสียงบาทอะแกเออเขารู้สึกว่าออกเสียงบาทแล้วมันยากมั้ง <laughs> ออกเสียงว่าอะไรคะบาจึบาจึนะเราจะบอกคนญี่ปุ่นว่าเนี่ย สองแสนห้าหมื่น บาทนะจ๊ะเราก็ต้องบอกว่าอะไรคะนิจูโกมังบาจึนิจูโกมังบาจึเดสึนิจูโกมังบาจึเดสอ่าคำว่าเดสเป็นท้ายประโยคนะคะแสดงความสุภาพอย่าลืมนะเออนิจูโกมังบาจึเดสอ่าอันนี้เนี่ยมันราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะโอเคเรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะข้อที่แปดถ้าเราจะบอกว่า สามหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ เอาแค่นี้ก่อน อันนี้เป็นแบบฝึกหัดหลักหมื่นนะคะเออ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยแหม สามหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ ตัวเลขเยอะจังเลยอ่ะค่อยๆค่ะ สามหมื่น นะอันนี้ยังหมื่นอยู่ยังไม่ต้องจูมังกันนะคะเราก็พูด สามหมื่น ก่อนสร้างมั่งสร้างมั่งได้เลยนะคะแล้วก็ แปดพัน ค่ะหัดเซนสร้างมั่งหัดเซนหกร้อยเลขหกมีเปลี่ยนเสียงนะหลักร้อยอย่าลืมนะคะเราต้องพูดว่าอะไรลบเปียคุแล้วก็โกจูใครได้แบบนี้บ้าง ข้อที่แปดได้คะแนนไปนะคะสร้างมั่ง หัดเซนลบเปียคุแหมเซนเซ หาตัวเลขมามีแต่แบบเปลี่ยนเสียงทั้งนั้นเลยนะ ทั้งหัดเซนทั้งลบเปียคุเลยนะคะจะได้คล่องเนาะสร้างมั่งหัดเซนลบเปียคุโกจูใครยังไม่คล่องไม่เป็นไรนะคะดูคลิปนี้ซ้ำๆรับรองว่าจำได้แน่นอนเนาะ ข้อต่อไปนะอันนี้เป็นหลักแสนแล้ว สองแสนสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองแสนหลักหมื่นหายไปเออง่ายเลยนะคะไม่ต้องพูดแล้วเราก็พูดคำว่า สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต่อได้เลยอ่ะ สองแสน คืออะไร นิจูมัง นิจูมัง เส้นอ่าหนึ่งพันนะคะไม่ต้องใส่เลขหนึ่งนะคะเราพูดคำว่าเซนได้เลยนิจูมังเซงเหลือหนึ่งร้อยฮิยคุอืมยองเซนดิ เออสี่พันใช่ปะก็ต้องบอกว่าอะไรคะยองเซนเอาใหม่นะนิจูมังยองเซนหนึ่งร้อยคือฮิยคุตามด้วยนานะจูได้เลย อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะนิจูมังยองเซนฮิยคุนานะจูใครได้แบบนี้บ้างไหมนิจูมังยองเซน ฮิยคุนานะจู ใครทำถูกต้องได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะคะขออีกหนึ่งข้อ ข้อนี้ไปหลักล้านเลยนะคะเซนเซหลักล้านยังไม่ได้เรียนเลยค่ะไม่ยากถ้าหนึ่งแสนคือสิบหมื่นหนึ่งล้านคืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกร้อยหมื่นเออนะคะร้อยหมื่นร้อยหมื่น วิธีง่ายๆใครกลัวสับสนนะคะวิธีลัดของเราก็คือนับจากข้างหลังไปสี่หลักและแกตีเส้นเอาไว้เส้นนี้เราจะพูดว่ามังใช่ไหมส่วนข้างหน้ามีเท่าไหร่เราก็พูดเท่านั้นแล้วต่อได้มังข้อนี้เนี่ยแปดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเราจะพูดว่าอะไร เจอตัวเลขแบบแพงๆทั้งนั้นเลยนะแปดล้านยังไม่เคยเรียนไม่เป็นไรเราก็พูดคำว่าอะไรคะ แปดร้อยสิบเก้าไงใช่ไหมล่ะแปดร้อยสิบเก้าแล้วตามคำว่ามังก็ได้เลยคะอ่ะ เออเจอตัวเลขยากๆแล้วมึนคันเซค่อยๆค่อยๆเจอตัวเลขเยอะๆแล้วมึนใช่ไหมอืม แปดร้อยสิบเก้าหมื่น แปดร้อยสิบเก้าหมื่นก่อนเดี๋ยวที่เหลือค่อยพูดทีหลังแปดร้อยสิบเก้าหมื่นฮับเปียกคืออ่าหลักร้อยอ่ะเป็นเลขแปดต้องเป็นอะไรคะฮับเปียกคือ จูคิว อย่าลืมมังนะฮับเปียกคือจูคิวมัง เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะข้างหลังเหลืออะไรคะหลังขีดหลังเส้นขีดของเราคือ เจ็ดพัน เราก็พูดว่า เจ็ดพัน เจ็ด มีเปลี่ยนเสียงไหมไม่มีก็พูดอะไรเลยคะนานาเซน ทั้งหมดค่ะเป็นอะไรคะ ฮับเปียคุ จูคิวมังนานาเซน ได้ไหมใครได้แบบนี้บ้างฮับเปียคุจูคิวมังนานาเซนถ้าใครรู้สึกว่าเร็วไปก็หยุดคลิปเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลองคิดดูเองนะอืมโอเคนะคะเฉลยข้อนี้ก็เป็นแบบนี้นะโอเคไหมคะนี่ก็เป็นเรื่องตัวเลขง่ายๆนะคะเป็นสิ่งเบสิกพื้นฐานเลยจะไปญี่ปุ่นเนี่ยไปเที่ยวใช่ไหมไปทำงานไปเรียนต่อเออพื้นฐานตัวเลขอย่าให้ฝึกให้คล่องนะคะแล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปเรามาดูกันเรื่องเวลานะคะเพราะเรื่องเวลาก็สำคัญฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะคลิปนี้นะคะเซนเซมีเอกสารประกอบการเรียนเป็นไฟล์ PDF ไว้ให้ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะใครที่อยากได้ไฟล์นะคะ กดที่ ลิงก์นะคะลิงก์เนี่ยจะอยู่ในคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้นะเออนะคะกดเข้าไปนะคะแอดเป็นเพื่อนใน ไลน์ แอดออยเซนเซนะคะแล้วก็ทักคำว่าเอ่อ จำไว้ดีกว่าไหมเออ ทักว่าจำไว้นะคะสั้นๆนะจำไว้ใช้ใน Japan คือชื่อคอร์สของเรานะแต่ว่ายาวไปนะคะถ้าหนูจะทักเพื่อที่จะรับชีตให้หนูทักว่าจำไว้ก็พอละเซนเซขอชีตจำไว้หน่อยค่ะน้องๆก็จะได้ไฟล์ PDF นะคะเอาไว้ฝึกในโทรศัพท์ใน iPad ก็ได้หรือใครจะเอามาปริ้นนะคะเอาออกมาฝึกนะคะมันจับต้องได้ใช่ไหมมันจะช่วยทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นเซนเซก็ชอบแบบนี้นะคะก็เลยทำมาแจกน้องๆนะเออนะคะเซนเซให้เป็นไฟล์แจกฟรีนะแล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะปริ้นออกมาก็สามารถปริ้นออกมาได้นะคะนี่เซนเซลองปริ้นออกมาเป็นแบบนี้นะคะเซนเซให้ไปเป็นไฟล์ PDF หนึ่งหน้านี่คือเต็มหน้ากระดาษเลยนะคะหนูสามารถที่จะเลือกได้ว่าหนึ่งหน้าหนูจะให้มีกี่รูปถ้าหนูใช้เรียนเองนะคะปริ้นออกมาแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะเออสามารถที่จะดูเองได้ชัดเจนก็เลือกเป็นหน้าละประมาณหกแผ่นหกรูปนะคะเอามาใช้อ่านจำคำศัพท์แบบนี้ได้เลยน่ารักมากเออหรือว่าถ้าเออพี่พี่น้องๆนะคะที่กำลังสอนภาษาญี่ปุ่นอยู่เอาไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนก็ได้นะเออก็เลือกเป็นปริ้นเป็นแผ่นใหญ่เลยค่ะถ้านักเรียนเราเป็นแบบห้องใหญ่ๆใช่ไหมอืมปริ้นแผ่นใหญ่ๆก็ชัดเจนกว่าก็เลือกเป็นปริ้นแผ่นละใบได้เลยนะคะหรือว่าแผ่นละสองใบก็ได้เป็นคลาสเล็กๆนะคะเป็นคลาส private คลาสเล็กๆมีน้องๆนักเรียนสองคนสามคนก็ปริ้นเป็นสองหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะขนาด เอ สี่ เนี่ยมีสองหน้าก็จะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เองนะคะไม่ได้ไปสอนใครที่ไหนเออใช้จำเองก็เนี่ยปริ้นเป็นเล็กๆแบบนี้น่ารักดีนะคะเออนะยังไงก็ฝากเอาไว้นะเซว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้เซไปก่อนแล้วค่ะจ้ามาตาเน่ออยเซนเซเดชิตา
มีน้องๆนักเรียนสองคนสามคนก็ปริ้นเป็นสองหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะขนาด เอ สี่ เนี่ยมีสองหน้าก็จะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เองนะคะไม่ได้ไปสอนใครที่ไหนเออใช้จำเองก็เนี่ยปริ้นเป็นเล็กๆแบบนี้น่ารักดีนะคะเออนะยังไงก็ฝากเอาไว้นะเซว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ